กล้องยาฟอร์ด สาเหตุที่มันเสียเร็วๆรู้ไหมทำไมเสียเร็วปกติ จริงปัญหาง่ายๆเอง เวลาขับอ่ะอย่าเลี้ยวให้สุด ให้คืนพวงมาลัยกลับหน่อยตอนเลี้ยวครับ แค่นั้นก็ไม่เสียแล้ว เวลาเลี้ยวเข้าบ้านเนี่ย ถ้ามันจะชนปีกนก ให้ถอยคืนพวงมาลัยกลับมาหน่อย แค่นี้มันก็ไม่ทำให้กล้องยาไม่เสียแล้ว กล้องยา พวงมาลัยกล้องยาของ Ford ครับ FORD RANGER เก่า กล้องยา Ford เสียเร็วกว่าปกติ ตัวนี้ดีอยู่ตัวนี้ใช้ได้อยู่แต่นี่มันเสีย ไอ้ตัวนี้มันเสียตัวนี้หลวม แต่ตัวนี้ไม่เสีย อันนี้เสียธรรมชาติ อันนี้ยังปกติอยู่เลยแน่นปึ๊กเลยเนี่ย แต่ตัวนี้ขยับนิดนึง นี่มันขยับ นี่นะ นี่แน่นอยู่ ซ่อมได้อยู่เปลี่ยนบูทใหม่ก็ได้ใช้ได้ชั่วคราว แต่ก็เปลี่ยนใหม่ถ้าซ่อมมาตรฐานก็เปลี่ยนครับ กล้องยา Ford Ranger